วันนี้ผมจะมารายการอะไรนี่ครับ ขนมหวานทั้งหมดที่อร่อยอยู่ ตั้ง นี่ นี่คืออาหาร นม นม นมเปรี้ยว ตรงเขามี เรามีสองอัน เดี๋ยวผมหาของกินอีกกันนะ ไอติมเม็ดเม็ด นี่ ก็น้ำโค้กกับเม็ดดอกทานตะวัน แอะ ก็มีไส้แกบ ไส้กรอบไส้กรอบไส้กรอบ ไส้กรอบ โอ้ มีน้ำน้ำ โอ้อ้าว ผมก็ยังหกขวบอยู่ กินน้ำแบบขวดนี่แหละ ก็ ไม่ได้ทำคลิป นี่คือคลิปอาหารนะครับ รายการอาหารก็เป็น อี พี อาหารที่หนึ่งแล้ว ก็บ๊ายบาย